เรื่องย่อละคร คู่ซ่ารสแซ่บ เรื่องวุ่นวุ่นเริ่มต้นขึ้น เมื่อลูกสาวเจ้าของโรงงานปลาร้า จับพลัดจับผลูมาแต่งงานกับไฮโซหนุ่มเนื้อหอม ผู้ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความเจ้าชู้ หญิงสาวจากแดนอีสาน ผู้ไม่เคยยอมก้มหัวให้ใคร กับชายหนุ่มที่แสนจะหยิ่งทะนง แถมพกพาความดันทุรังสูงมาตั้งแต่เกิด ต้องมาใช้ชีวิตร่วมกันภายใต้ข้อตกลงของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย สงครามการต่อสู้เพื่อประกาศชัยชนะระหว่างหนึ่งหนุ่มกับหลายสาวจึงเริ่มขึ้น พร้อมๆกับความรู้สึกผูกพันของคู่รักต่างถิ่น ที่ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ แต่ชัดเจนไปด้วยความรู้สึกของคนสองคน สุดท้ายแล้วเรื่องราววุ่นๆจะลงเอยอย่างไร มีเพียงแม่ปลาร้ากับพ่อปลาไหลเท่านั้นที่รู้คำตอบ หลังจากเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ในรอบสิบปี โรงงานทำปลาร้าแปรรูปแม่สีไทยแลนด์ต้องกลายเป็นโรงงานร้าง เนื่องจากตัวโรงงาน เครื่องจักรในการผลิต ตลอดจนวัตถุดิบ อันเป็นส่วนประกอบสำคัญของโรงงาน เสียหายจนไม่อาจนำกลับมาใช้งานได้ หายนะที่เกิดขึ้นครั้งนี้ ทำให้เรือนแก้วผู้เป็นเจ้าของถึงกับล้มป่วยเข้าโรงพยาบาลเดือดร้อนถึงรสรินลูกสาวคนเดียว ที่ต้องรับภาระในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับโรงงาน รวมทั้งฟื้นฟูสภาพจิตใจมารดา ทั้งที่ความจริงแล้ว รสรินเองก็น้ำตาตกในไม่ต่างจากเรือนแก้วเท่าไหร่นัก โชคดีที่สองแม่ลูกยังมีสายบัว พี่สาวคนเดียวของเรือนแก้ว คอยเตือนสติให้กำลังใจ กระทั่งเรือนแก้วมีอาการดีขึ้นหลังออกจากโรงพยาบาล เรือนแก้ว สายบัวและรสริน เริ่มต้นปรึกษาหาทางออกให้กับธุรกิจของครอบครัว ที่เวลานี้แทบมองไม่เห็นหนทางในการฟื้นฟูกิจการให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ เนื่องจากขาดเงินทุนหมุนเวียน รสรินบอกให้แม่ไปยืมเงินจากญาติทางพ่อ ซึ่งมีฐานะเข้าขั้นเศรษฐี แต่เรือนแก้วรู้อยู่แก่ใจว่าญาติของอันนบไม่เคยยอมรับเธอในฐานะสะใภ้ และหลังจากอันนบจบชีวิตลงด้วยโรคร้าย สองแม่ลูกจึงกลายเป็นคนอื่น แม้แต่นามสกุล เรือนแก้วกับลูกสาวยังต้องเปลี่ยนมาใช้นามสกุลเนินสงชันตามเดิม เรือนแก้วนึกได้ว่า อันนบมีเพื่อนรักอยู่คนหนึ่งชื่อศักดิ์สกุล ประสบความสำเร็จร่ำรวยจากการทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ เขาได้ให้นามบัตรไว้กับเรือนแก้ว พร้อมกับย้ำว่า หากเธอมีเรื่องเดือดร้อน ให้ติดต่อเขาได้ทุกเวลา เรือนแก้วจึงตัดสินใจโทรศัพท์เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับโรงงานให้ศักดิ์สกุลฟัง พร้อมทั้งเอ่ยปากขอกู้เงินจำนวนหนึ่ง เพื่อมาปรับปรุงโรงงาน และซื้อเครื่องจักร ศักดิ์สกุลรีบเดินทางมาพบเรือนแก้วกับรสริน พร้อมนำเช็คเงินสด สามสิบ ล้านบาทมามอบให้สองแม่ลูก โดยไม่มีสัญญาเงินกู้ เรือนแก้วกับรสรินจึงลังเลที่จะรับความช่วยเหลือ เมื่อสองแม่ลูกถามความเห็นของสายบัว ซึ่งเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายอยู่แล้ว ก็ได้รับคำตอบว่า คืนรับความช่วยเหลือครั้งนี้ ดีไม่ดี โรงงานแม่สีไทยแลนด์ อาจตกเป็นของศักดิ์สกุลในอนาคตก็เป็นได้ เรือนแก้วจำต้องปฏิเสธความช่วยเหลือจากศักดิ์สกุล ศักดิ์สกุลดูเหมือนจะรู้เท่าทันความคิดของสามสาวตระกูลเนินสูงชัน เขาจึงขอคุยกับเรือนแก้วเป็นการส่วนตัว ศักดิ์สกุลเล่าถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างเขากับอนบที่ผ่านมาให้เรือนแก้วฟัง ก่อนจะตบท้ายด้วยการเล่าถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ศักดิ์สกุลไม่ต้องการให้กงพล ลูกชายคนโตแต่งงานกับออนอาภา ลูกสาวคนเดียวของรัฐมนตรีวีระ นอกจากนั้นเขายังต้องการตัดนิสัยเจ้าชู้เอาแต่ใจของลูกชาย ที่วันๆไม่ยอมทำงานทำการ เวลานี้เขามองไม่เห็นใครที่มีความสามารถมากพอที่จะช่วยลูกชายให้รอดพ้นจากเงื้อมือของออนอาภาได้ นอกจากรสรินเพียงคนเดียวเท่านั้น และเขาเชื่อว่า ผู้หญิงอย่างรสรินนี่แหละ ที่จะปราบพยศลูกชายได้ ถ้าเรือนแก้วคิดจะตอบแทนความช่วยเหลือของเขา ก็ต้องยอมให้รสรินแต่งงานจดทะเบียนกับกรพงศ์ซึ่งจะทำกันแต่เพียงในนามเท่านั้น หลังจากเรือนแก้วนำเงินมาใช้คืน รสรินก็จะเป็นอิสระทันที เรือนแก้วจึงเรียกรสรินมาพูดคุยถึงข้อเสนอของศักดิ์สกุล รสรินตอบปฏิเสธทันทีโดยไม่ต้องคิดให้เสียเวลา เรือนแก้วจนใจ ไม่รู้จะหาเหตุผลใดมาจูงใจลูกสาวให้ร่วมมือกับภารกิจครั้งนี้ สายบัวซึ่งนั่งฟังเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบ จึงเป็นคนชี้หนทางสว่างให้หลานสาว ด้วยการอ้างถึงความเดือดร้อนของคนงานหลายสิบชีวิตที่ต้องตกงาน หลังจากรับฟังเหตุผลยาวเหยียดจากป้าสายบัว ในที่สุด รสรินจึงตอบตกลงรับข้อเสนอของศักดิ์สกุล ศักดิ์สกุลที่พอรู้ข่าวก็วางแผนปรึกษากับพิมเพทาย ลูกสาวคนเล็กของเขา ที่ไม่ต้องการให้พี่ชายตกเป็นเหยื่อนางแบบสาวที่สวยแต่รูปอย่างออนอาภา และหลังจากสองพ่อลูกคิดแผนการเพื่อรับมือกรพงกับดวงกมลได้แล้ว ศักดิ์สกุลจึงเริ่มดำเนินการตามแผนทันที กรพงษ์ถึงกับร้องลั่นเมื่อศักดิ์สกุลบอกเรื่องที่เขาต้องแต่งงานกับลูกสาวเจ้าของโรงงานทำปลาร้า ไม่ว่าหัวเด็ดตีนขาดยังไง เขาก็ไม่ยอมทำตามคำสั่งของพ่อเป็นอันขาด ศักดิ์สกุลจึงยื่นคำขาดว่าจะยกเลิกบัตรเครดิตทุกใบที่กรพงษ์ครอบครอง รวมทั้งเงินเดือนที่จะไม่ได้รับด้วย เมื่อได้ฟังคำพูดของบิดา ชายหนุ่มถึงกับคอตก สุดท้ายจึงยอมรับข้อเสนอนั้นแต่โดยดี หลังจากแผนการที่ศักดิ์สกุลกับพิมเพทายร่วมกันวางแผนสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย งานแต่งงานระหว่างกรพงษ์กับรสรินจึงเกิดขึ้น ท่ามกลางความแปลกใจของแขกเรือที่มาร่วมงาน และบรรดาหญิงสาวที่เคยควงคู่กับกรพงษ์มาก่อน มีเพียงออนอาภาคนเดียวเท่านั้น ที่รู้ถึงความจำเป็นในการตัดสินใจแต่งงานกระทันหันของชายหนุ่มที่เธอหมายปองในครั้งนี้ เพราะก่อนหน้านั้น ดวงกมลยังคงยืนยันว่าต้องการให้เธอเข้ามาเป็นสะใภ้ของศาสตราบุรินทร์เหมือนเดิม ออนอาภาจึงขนบรรดาเหล่าเพื่อนนางแบบมาเฉิดฉายในงานแต่งงานของกรพงษ์กับรสรินอย่างเต็มใจ อย่างน้อยๆ การมาร่วมงานในครั้งนี้ เธอกับเพื่อนๆจะได้มาดูหน้าเจ้าสาวที่กรพงษ์เรียกว่ายายปลาร้าเน่า ว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไร แต่ทันทีที่ออนอาภาได้เห็นหน้ารสรินที่ทั้งสวย หุ่นดี บุคลิกลักษณะไม่มีเขาบ้านนอกอย่างที่เธอวาดไว้ นอกจากภาษาอีสานที่รสรินพูดอย่างชัดถ้อยชัดคำ รสรินเห็นว่ากรพงษ์กับดวงกมลรังเกียจถิ่นกำเนิดของเธอ หญิงสาวเลยตอกย้ำด้วยการพูดภาษาถิ่น ทั้งที่ความจริงแล้ว เธอสามารถพูดภาษาไทยภาคกลาง รวมทั้งภาษาอังกฤษได้อย่างชัดเจน ออนอาภาต่อว่ากรพงษ์ที่หลอกเธอเรื่องรสริน เพราะออนอาภารู้ดีว่า ถึงกรพงษ์ไม่เต็มใจแต่งงาน แต่พ่อปลาไหลจอมเจ้าชู้อย่างเขา มีฤทธิ์จะไม่เหนือเต้นที่ได้แต่งงานกับสาวสวยหุ่นดี ถึงแม้ว่าจะเป็นทายาทโรงงานปลาร้าก็ตาม กรพงษ์ยังคงยืนยันหนักแน่นว่าเขากับรสรินแต่งงานกันเพียงในนามเท่านั้น แถมยังหยอดคำหวานว่า ทันทีที่เขาหย่าขาดกับรสริน เขาจะรีบแต่งงานกับออนอาภาทันที ชายหนุ่มไม่รู้เลยว่าคำพูดและการกระทำของเขานั้น ล้วนตกอยู่ในสายตาของรสรินที่เริ่มเก็บข้อมูลเกี่ยวกับตัวเขา เพื่อจะได้วางแผนรับมือกับการทำหน้าที่ภรรยาพ่อปลาไหล และลูกสะใภ้ตระกูลศาสตราบุรินทร์ในครั้งนี้ ข่าวการแต่งงานของรสรินสร้างความเสียใจให้กับพลวัตเพื่อนชายคนสนิท ที่แอบหลงรักรสรินมานาน แต่เธอก็ยืนยันว่าเธอรู้สึกกับเขาแค่เพียงเพื่อนเท่านั้น และเธอรู้ดีว่านวลพันธ์เพื่อนรักของเธอรู้สึกยังไงกับพลวัต เมื่อรสรินแต่งงานกับกรพงษ์แล้ว เธอคิดว่าอีกไม่นานพลวัตคงตัดใจจากเธอได้ แต่ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับความสามารถของนวลพันธ์ด้วยเช่นกัน หลังจากรสรินก้าวเข้ามาเป็นสะใภ้ของศาสตราบุรินทร์ หญิงสาวต้องย้ายจากต่างจังหวัดมาอยู่ในบ้านศักดิ์สกุลที่กรุงเทพ พร้อมกับเริ่มต้นศึกษาธุรกิจบ้านจัดสรรที่ศักดิ์สกุลเพิ่งเริ่มดำเนินโครงการได้เพียงไม่นาน พร้อมๆกับการทำหน้าที่ภรรยาของกรพงษ์ ด้วยการประกาศตัวกับสาวๆทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับสามีตามกฎหมาย นอกจากนั้น เธอต้องดึงชายหนุ่มเข้ามาทำงานที่บริษัท กรพงษ์ต่อต้านทุกอย่างที่รสรินสั่งให้เขาทำ ก่อนแต่งงานเคยทำตัวยังไง เขาก็จะทำอย่างนั้น รสรินเริ่มถอดใจในการทำหน้าที่ภรรยาของกรพงษ์ เธอคิดจะกลับบ้านไปช่วยเรือนแก้วบริหารโรงงาน เมื่อใช้หนี้หมดแล้ว เธอค่อยหย่าขาดจากชายหนุ่ม เวลานี้นอกจากจิ้งหรีด ลูกสาวคนงานที่เรือนแก้วส่งให้มาอยู่เป็นเพื่อนเธอแล้ว เธอแทบไม่มีใครที่สามารถพูดคุยปรับทุกข์ด้วยได้ ขณะที่รสรินเกิดความท้อแท้ โรงงานแม่สีไทยแลนด์ก็เริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ยอดสั่งซื้อสินค้าจากบริษัทคู่ค้ามีจำนวนเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว ส่งผลให้บริษัทกำไรเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว ตรงกันข้ามกับโครงการบ้านจัดสรรของศักดิ์สกุล ที่เริ่มประสบปัญหา เนื่องจากถูกมือดีปล่อยข่าวเรื่องการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐาน กระทั่งทางเขตได้ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ แม้ผลการตรวจสอบจะเป็นไปด้วยดี แต่ข่าวที่ออกไปกลับส่งผลกระทบต่อยอดสั่งของ รสรินรับรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับโครงการบ้านจัดสรร เธอจึงโทรไปปรึกษากับนวลพันธ์ นวลพันธ์แนะนำให้เธอไปขอความช่วยเหลือจากพลวัตที่เวลานี้ทำงานอยู่สำนักพิมพ์บ้านแสนสุข ซึ่งจัดพิมพ์นิตยสารเกี่ยวกับการตกแต่งบ้าน รสรินตอบตกลงทันทีเพื่อพลิกวิกฤตที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ให้เป็นประโยชน์กับบริษัท รสรินจึงเริ่มต้นภารกิจกอบกู้ชื่อเสียงของบริษัท เมื่อเหตุการณ์ภายในบริษัทเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดี รสรินได้รับการยอมรับจากศักดิ์สกุลมากขึ้น ถึงขนาดต้องการให้หญิงสาวกับลูกชาย มีความสัมพันธ์กันอย่างจริงจัง แต่ออนอาภายังคงเกาะติดกรพงษ์ รสรินเริ่มลุกขึ้นมาตอบโต้ กรพงษ์เริ่มเห็นใจรสริน เพราะนอกจากหญิงสาวจะต้องเป็นฝ่ายรับมือดวงกมลกับออนอาภาแล้ว เธอยังต้องช่วยทำงานในบริษัท ไหนจะต้องคอยดูแลปรนนิบัติเขาในฐานะภรรยา ทั้งเรื่องอาหารการกิน เสื้อผ้า จะยกเว้นเพียงเรื่องเดียวคือเรื่องบนเตียง กรพงษ์ไม่รู้เลยว่า ทุกเรื่องที่รสรินทำให้เขานั้น นอกเหนือจากต้องการตอบแทนบุญคุณของศักดิ์สกุลแล้ว ยังมีอีกเหตุผลหนึ่งที่รสรินเก็บไว้ในใจ ก็คือเธอต้องการเอาชนะกรพงษ์ให้หันมาสนใจเธอ จากที่เคยตั้งแง่รังเกียจรสริน กรพงษ์ก็เริ่มมีความรู้สึกดีๆให้หญิงสาว เขาพยายามหัดกินอาหารที่มีส่วนผสมของปลาร้าที่หญิงสาวทำขึ้นโต๊ะ นอกจากนั้น กรพงษ์ยังหันหน้ามาศึกษาธุรกิจของครอบครัว เขาเริ่มเข้าไปทำงานในบริษัท พฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปของชายหนุ่ม สร้างความแปลกใจให้กับทุกคนในครอบครัว อานนท์น้องชายสุดหล่อของรสริน เรียนจบกลับมาจากเมืองนอก รสรินเข้าใจว่าน้องชายไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้น เพราะเธอสั่งไม่ให้ใครบอกน้อง กลัวน้องจะเรียนไม่จบ แต่สายบัวกลับส่งข่าวบอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับรสรินทั้งหมดให้อานนท์ทราบ ทำให้อานนท์ไม่พอใจครอบครัวของกรพงษ์ และอานนท์ก็เอาความผิดทั้งหมดที่เกิดขึ้นไปโยนให้กับพิมเพทาย น้องสาวของกรพงษ์นั่นเอง รสรินเริ่มเห็นตัวตนอีกด้านของกรพงษ์ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรับผิดชอบ ความมีน้ำใจ ซึ่งแต่ละเรื่องล้วนเป็นสิ่งที่สร้างความรู้สึกดีให้กับเธอ แต่หญิงสาวพยายามหักห้ามใจตัวเองไม่ให้คิดเกินเลยกับชายหนุ่ม เพราะรู้ดีว่าหลังจากเรือนแก้วนำเงินมาคืนศักดิ์สกุลครบตามจำนวนที่ยืมไปเสร็จเรียบร้อย เธอก็ต้องอย่าขาดจากกรพงษ์อยู่ดี อานนท์แสดงความไม่พอใจบ้านศาสตราบุรินทร์ทั้งบ้าน ไม่เว้นแม้แต่ศักดิ์สกุลกับพิมเพทาย จนถูกพิมเพทายตอกหน้ากลับไป อานนท์ขอร้องให้รสรินเลิกกับกรพงษ์แล้วกลับบ้าน แต่รสรินปฏิเสธ อ้างว่าต้องทำตามสัญญา ทางด้านแม่สีไทยแลนด์ กิจการโรงงานปลาร้าดีขึ้นตามลำดับ พอรู้ข่าวเรื่องศาสตราบุรินทร์ก็กระวนกระวาย อานนท์เห็นพิมเพทายถูกโจมตีในเฟซก็เริ่มสงสาร อดไม่ได้ที่จะเข้าไปไฟกับพวกเกรียนคีย์บอร์ด จนถูกเอาไปลือว่าเป็นผัวพิมเพทาย แต่แล้วออนอาภาต้องพบกับความผิดหวัง เมื่อศักดิ์สกุลกับกรพงศ์ปฏิเสธการช่วยเหลือครั้งนี้อย่างไม่ใยดี แถมสองพ่อลูกยังบอกอีกว่า เหตุการณ์วุ่นวายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นเพราะแผนการชั่วร้ายของออนอาภา เมื่อเหตุการณ์กลับตาลปัตร ออนอาภาจึงเชิดหน้ากลับไปอย่างไม่เหลือเยื่อใย เพราะคิดว่า อีกไม่ช้ากรพงษ์กับครอบครัวจะต้องกลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัว ในขณะที่เธอได้เงินมาฟรีๆถึงสามสิบล้านบาท อานนท์คิดเข้าทางออนอาภาเพื่อหาวิธีเอาสามสิบล้านคืน ออนอาภาหลงคารมอานนท์จนยอมเลิกกับหนุ่มไฮโซคนใหม่ที่เพิ่งคบ แล้วเผยไตเรื่องความลับต่างๆออกมาจนหมด อานนท์จึงใช้หลักฐานนี้บอกให้รัฐมนตรีวีระคืนเงินสามสิบล้านพร้อมกับให้แก้ข่าวให้ศาสตราบุรินทร์ รัฐมนตรีวีระจำใจทำตามทั้งที่ยังแค้นแต่ทำอะไรไม่ได้ พิมเพทายขอบคุณและเผลอกอดเขา ทั้งคู่เริ่มรู้ใจตัวเองว่าเริ่มชอบกันแล้ว แต่ยังคงวางท่ากันอยู่ ขณะที่เหตุการณ์ภายในครอบครัวกำลังคลี่คลายไปในทางที่ดี กรพงศ์กลับกำลังรับรู้ถึงความสูญเสียที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะเขารู้ว่าขณะนี้ครอบครัวเขาต่างหากที่มีหนี้สินติดค้างกับครอบครัวรสริน ดังนั้นคงถึงเวลาที่เขาต้องหย่าขาดกับหญิงสาวตามที่ศักดิ์สกุลได้บอกไว้ เพื่อไม่เป็นการเอาเปรียบหญิงสาว เขาจึงเป็นฝ่ายเอ่ยปากขอหย่ากับรสรินทันที รสรินเข้าใจว่ากรพงศ์ต้องการหย่าเพื่อกลับไปหาออนอาภา หญิงสาวจึงรีบทำตามความต้องการของชายหนุ่มทันที เมื่อต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระแล้ว รสรินก็ได้เข้าไปลาศักดิ์สกุลดวงกมลพิมเพทาย ก่อนออกเดินทางกลับต่างจังหวัดทันที ในวันที่รสรินเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด พลวัตได้ขับรถมารับเธอที่บ้าน เมื่อกรพงษ์เห็นลักษณะท่าทางสนิทสนมที่แสดงออกต่อกัน ทำให้เขาเริ่มตระหนักถึงความรู้สึกผูกพันที่มีต่อรสริน หลังจากวันที่หญิงสาวจากไป กรพงษ์เอาแต่เก็บตัวไม่พูดไม่จากับใคร อาการซึมเศร้าของชายหนุ่มหาได้รอดพ้นจากสายตาคนในบ้าน เช่นเดียวกับรสริน หลังจากเป็นอิสระและกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิดตามเดิม หญิงสาวได้แต่ทุ่มเทให้กับการทำงานในโรงงาน วันๆแทบไม่พูดไม่จากับใคร เรือนแก้วกับสายบัวต่างเฝ้ามองพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นคนละคนของรสริน ด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ เรือนแก้วจึงโทรศัพท์ไปเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของลูกสาวให้ศักดิ์สกุลฟัง จึงได้รู้ว่ากรพงษ์เองก็มีอาการเดียวกันกับรสริน ทั้งสองฝ่ายจึงสรุปว่า สองหนุ่มสาวนั้นรักกัน และจำเป็นต้องขอความร่วมมือจากทุกคนที่เกี่ยวข้อง และแล้วแผนการพิสูจน์รักของกรพงษ์กับรสรินจึงเริ่มต้นขึ้น ในวันที่กรพงษ์ได้รับบัตรเชิญงานแต่งงาน ระหว่างพลวัตกับรสริน ชายหนุ่มถึงกับพูดไม่ออก ศักดิ์สกุลกับดวงกมลเห็นอาการของลูกชาย จึงรีบใส่ไฟว่ารสรินจำเป็นต้องแต่งงานกับพลวัตเพื่อจะได้ลืมกรพงษ์ พร้อมทั้งกู้ชื่อเสียงของวงตระกูล เพราะไม่อยากเป็นแม่ม่ายตั้งแต่ยังสาว กรพงษ์เริ่มคิดได้ว่ารสรินต้องมีใจให้เขาอย่างแน่นอน ไม่อย่างนั้นคงไม่รีบแต่งงานเพื่อจะได้ลืมเขาตามที่ศักดิ์สกุลกับดวงกมลบอก คิดได้อย่างนั้นแล้วกรพงษ์จึงรีบขับรถมุ่งหน้าไปหารสรินเพื่อขัดขวางงานแต่งงานที่จะมีขึ้น เมื่อเดินทางไปถึงที่หมาย กรพงษ์รีบบุกขึ้นไปหารสรินถึงห้องนอนของหญิงสาว รสรินซึ่งกำลังแต่งตัวเพื่อเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้นวลพันธ์ถึงกับตกใจและแปลกใจ เมื่อกรพงษ์ตรงเข้าไปกอดเธอ พร้อมทั้งสารภาพความรู้สึกที่มีต่อเธอ ก่อนจะขอร้องให้เธอยกเลิกงานแต่งงานกับพลวัตและกลับไปเป็นภรรยาของเขาตามเดิม ด้านอานนท์ก็อ้อมแอมขอจีบพิมเพทาย พิมเพทายขอดูความประพฤติก่อนว่าจะไม่เป็นอย่างพี่ชายของเธอ อานนท์จึงบอกว่าจะพิสูจน์ให้ดู รสรินดีใจที่ได้ฟังคำสารภาพรักจากกรพงษ์ หญิงสาวตัดสินใจบอกความรู้สึกที่มีต่อชายหนุ่ม พร้อมทั้งย้ำว่างานแต่งงานในวันนี้เป็นงานของพลวัตกับนวลพันธ์ ส่วนเธอเป็นแค่เพื่อนเจ้าสาวให้นวลพันธ์แค่นั้น กรพงษ์ได้ฟังจึงหยิบการ์ดที่มีชื่อของรสรินกับพลวัตให้รสรินดู เมื่อเห็นการ์ดงานแต่งงานนั้นแล้ว รสรินรู้ได้ทันทีว่าเป็นแผนการของเรือนแก้วกับศักดิ์สกุลอย่างแน่นอน หลังจากกรพงษ์ได้ปรับความเข้าใจกับรสรินเสร็จเรียบร้อย สองหนุ่มสาวจึงพากันออกมานอกห้อง และได้พบว่า ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายพร้อมทั้งคู่บ่าวสาวตัวจริงของงาน ได้ออกมายืนรอต้อนรับ ต่างพากันส่งเสียงโห่ร้องแสดงความยินดี ที่แม่ปลาร้ากับพ่อปลาไหลได้กลับมาคืนดีกันอีกครั้ง ด้วยความรักความเข้าใจที่มีให้กันตลอดไป